ใครที่มีที่ดินตรงหัวมุมนะครับ คุณจะเสียที่ดินไปฟรีๆเลยนะครับสองตารางเมตรครับ ตามกฎหมายเนี่ยเขาจะให้คุณน่ะตัดตัดมุมเป็นเฉียงๆแบบนี้ครับ ก็คือเนี่ยสมมุติว่าอันนี้คือคือแนวแนวเขตที่ดินนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นหัวมุมติดทางสาธารณะตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นถนนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นจะเป็นซอยซอยถนนเข้านะฮะเขาจะให้คุณเว้นจากขอบแนวที่ดินเนี่ยมาสองเมตรนะครับ ส่วนฝั่งเนี้ย ก็เช่นกัน ฝั่งที่ติดถนนฝั่งเนี้ยครับ คุณก็ต้องเว้นจาก เขตแนวที่ดินครับมาสองเมตร เช่นกันนะฮะแล้วคุณก็จะต้องตัดเฉียงแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ คุณก็จะต้องเสีย เสียตรงนี้ไปนะฮะเพื่อจะทำกำแพงเฉียงเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า ทาง ที่ดินเนี่ยเขาจะให้กำหนดว่า เวลาเนี่ย รถเข้าซอยเนี่ย มันอ่ามันมีโอกาสที่รถเนี่ยมันจะไปชนมุมหรือปาดเข้ามุมเนี่ยทำให้กำแพงคุณเสียหายได้นะครับ อาจจะแบบไม่พ้นหลบไม่พ้นแบบเช่นรถยาวๆเงี้ยครับเขาก็เลยกำหนดกฎหมายนี้ขึ้นมานะฮะแต่ว่ากรรมสิทธิ์ตรงตรงมุมเนี้ยตรงสามเหลี่ยมเนี้ยคุณก็ยังเป็นเจ้าของอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าคุณก็ใช้อะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาให้คุณตัดเฉียงนะครับ แต่ส่วนที่ไม่ได้ติดทางสาธารณะนะครับ อย่างเช่นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูนะ ตรงด้านหลังเนี่ย จริงๆมันก็ติดสาธารณะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันติดกับที่ดินของที่ดินข้างเคียงที่ดินคนอื่นนะฮะซึ่งมันไม่มีซอยมันไม่มีทางเข้า มันไม่ใช่ถนนนะ ตรงนี้เป็นที่ดินนะเนี่ยสุดแนวเขตตรงเนี้ยเป็นที่ดินคนอื่นนะฮะตรงนี้ก็ ไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นหัวมุมก็ไม่ต้องตัดครับ เราจะตัดเฉพาะตรงแค่แค่ หัวมุมเท่านั้นนะครับ ที่เป็นทางสามแยกเนี้ยครับเนี่ยที่ว่ามันรถ จากซอยมันเลี้ยวเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ครับที่จะต้องตัดนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีความรู้ดีๆมาฝากเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ